เรียบร้อย
โอเคครับเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะตักใส่จานก็ไปเสิร์ฟกินกับ กับข้าวเป็นกับแกล้มก็แล้วแต่เรานะครับผมตามใจชอบเลย ขั้นตอนนี้เราจะเอาไก่ไปต้มก่อนนะครับให้มันสุก นะครับ
โป่งกระดอโป่งกระดอ
สเดเวีย โป่งหอ ไอตัวผู้
ตัวผู้มีไข่ครับแล้วตัวเมียมีไข่ครับ
มีรังไข่รังไข่ ตอนนี้ ไก่เริ่มสุกนะครับน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ เครื่องนะครับ เครื่อง ใส่แบบนี้เลยนะครับผม
ใส่แบบสกราวครับสกราว
อันนี้หลังจากใส่เครื่องแล้วเราก็คลุกเคล้าเล็กน้อยนะครับให้เครื่องมัน ผสมปนกับเนื้อนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ประมาณสัก มานาที
วันหนึ่งครับ
วันหนึ่ง ก็ประมาณสัก
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีนะครับ ปล่อยให้เนื้อมัน เข้ากับเครื่อง นะครับ แล้วก็ ตามหมู
ปุย
นี่ครับ อันนี้น้ำเยอะเกินนะครับเดี๋ยวเราจะ เขาอะไรนะ ต้มให้มัน
น้ำแห้งนิดหนึ่ง
น้ำมันแห้งนิดหนึ่งนะครับ
พอดี
พอดีกับ
คลิก
กับคั่วไก่ ครับเดี๋ยวเรามาดูครับ ตอนนี้ก็ พักก่อน ไปยี่สิบนาทีนะครับเราก็มาดูครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะปรุงเครื่องแล้วนะครับ ก็ใส่ ตามสูตรเลยนะครับ มีผงนัวมี น้ำปลาน้ำตาลอะไรก็ใส่ไปเลยครับผม ชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ อันนี้เอ่ย
เด้ง
อันนั้นไม่มีไม่มียี่ห้อนะครับก็เลยไม่รู้จักนะ
ไม่มียี่ห้อครับ
นี่ครับคั่วไก่ สีสันน่ารับประทานครับผม เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
เครื่องเต็มครับวันนี้เครื่องจัดเต็ม
พอยละอู้ <laughs> อันนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับ อืมจะไงเฮ้ย
เฮ้ยปลดมือ
ต่อไปเราก็จะชิมก่อนนะครับชิมดูก่อนเมื่อกี้เราปรุงแล้วนะครับเดี๋ยวชิมนิดนึงครับผม หับสนอมละตึกไตรไหน ได้มาจูเฮ้ยเลย
อืม
มาจูกับปืนเลย แต่อันนี้ใช่ที่นี่ น่าจะเป็นน้ำเชื่อมนะครับผม เมื่อกี้เกือบได้ที่แล้วนะครับก็เราก็ชอบรสชาติแบบไหนเราก็ใส่ไปเลยครับ และตามไปไอ เขาเรียกว่าใบมะขามนะครับนะเพิ่มความเปรี้ยวนะครับให้กับคั่วไก่ของเรานะครับ
อันนี้
แล้วก็สามารถใส่ผักอะไรก็ได้นะครับผสมกับคั่วไก่อันนี้เราก็จะใส่ผักผักติ้วนะครับ ผักติ้วนะซึ่งปลูกไว้แถวบ้านนะครับ เป็นผักที่สามารถกินกับพวกไอ้ลาบไก่ พวกนี้ได้นะครับมันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แต่นี่เราเอามาใส่คั่วไก่นะครับ ผักที่เราใส่เมื่อกี้นะครับถ้ามันโดนความร้อนมันก็จะสุกเร็วนะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปต้มให้เปื่อยมากมายนะครับเพราะว่าผักตัวนี้เนี่ย เวลาโดนความร้อนเนี่ยมัน สุกเร็วมากนะครับแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ผมก็จะชิมรสชาติก่อนนะครับ กนุยใหญ่หนู เมื่อกี้อุทานแรงไปหน่อย
โอ้ได้แต่โฆษณาที่วันเป็นเกิน
อืม โอ้ยจะไงเฮ้ยมึง นะครับอ่าต่อไปเราก็จะทำการปิดแก๊สเลยนะครับแล้วก็ใส่ ใบกะเพรานะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำคั่วไก่ นะครับ <coughs> ให้ดูครับสีสันน่ารับประทานครับผม
เรียบร้อย
โอเคครับเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะตักใส่จานก็ไปเสิร์ฟกินกับ กับข้าวเป็นกับแกล้มก็แล้วแต่เรานะครับผมตามใจชอบเลย นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับการคั่วไก่ สไตล์บ้านนอกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ